สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะมาค่ะมากินห่อเมี่ยงนำกันค่ะ อาหารของคนจะผอมจ้ะพี่น้อง วันนี้มีแค่นี้จ้ะแล้วมีไก่นำค่ะ นี่ ไก่ ไก่อบจ้ะ มาห่อเมี่ยงนำกันค่ะ ผักแล้วก็มีซัมนี่เนาะ ของคนจะผอม อืม เดี๋ยวหาอันนี้ก่อนค่ะ อืมค่ะ หอย อันนี้ไปเลยบ่ได้ซื้อผักซี่ผักหยังเนาะค่ะเนาะ ปลูกไปพันใหญ่ๆจ้ะ ใส่ไปนิดๆหน่อยๆ น้ำจิ้ม น้ำลายแตก เอาหอมหัวใหญ่ใส่ก่อน มีความฉุนหน่อยเนาะ อือหือบ่ได้ตำส้มตำหรอกค่ะ อยากกินแบบนี้ อืมอืมส่วนปลาต้มข้าวหวานจ้ะ อืม หอย หอยแมงภู่ตัวใหญ่เนี่ย เหตุผลที่ตีเป็นหยังคือมักกินหอยแมงภู่เอ่อ ทะเลเนาะบ่มีมุกเลยค่ะ ถ้ามีมุกมันจะออกตังตามข้างมันเนี่ย อืม หวานมาก หอยแมงภู่อืม อืมอันนี้หอยจูบจ้ะ มันจะหวานๆเนาะ มันจะบ่ขม อืม ยังเป็นน้ำน้ำพริกน้ำจิ้มแจ่วบ้านเฮานะคะ อร่อยแซ่บอือหือ กินหยั่วๆจักหน่อยก่อนค่ะ เนี่ยบ่จั่งใดว่ามันบ่จั่งใดว่าอั่นมุกมันเนาะค่ะ ถ้าเกิดเราต้มมันสิมีตรง ตรงข้างๆมันเนี่ยค่ะ มุก ถ้ามันมันจะโผล่ออกมาดอกจ้ะ มันจะเห็นง่ายเนาะ ถ้าตัวใดมันมีมันก็สิหลายเลยล่ะ แล้วก็ยามเราลวกน่ะค่ะ ถ้าหอยใดที่มันมันมันบ่สด ปะเออันนี้กาบมันค่ะจะบ่อ้าเนาะ มันจะ มันจะต่อให้เราต้มต้มอะไรมันก็บ่อ้าจ้ะ แต่คือหอยมันบ่สดเราก็บ่เอา อืม อืม ผักปลา แซ่บๆแต่พี่น้อง อืม ก็สิไปเก็บอีก จะมาแช่น้ำไว้ เพราะว่าเผื่อวันเสาร์เราได้มีปาร์ตี้กัน มันบ่ขมขี้เลยจ้ะ หอยแมงเอยหอยจูบเนี่ย เดี๋ยวมันหวาน หอยจูบทะเล เปลือกเขาจะหนานำค่ะ อืม กินดีแห้ง บ่ต้องกลัวกินทรายเลยจ้ะ นี่ค่ะ เอาใส่แล้วโตมันจะใสแบบนี้นะคะ จะบ่มีทรายเด้ อืม อืม เอาบ่ สุดยอด นี่ค่ะที่พี่น้องเห็นบ่นี่ ตัวขาวๆนี่ นี่มุกเพิ่นค่ะ แต่ว่าน้อยแห้งเนี่ยค่ะ นี่ เห็นบ่เนี่ยคือมุกของเพิ่นจ้ะ แต่มันก็มีหน่อยเนาะ มันบ่ได้มีหลาย เราเห็นเราก็หยิบออกแค่นั้นละจ้ะ บางตัวนี่เต็มเลยเด้ กินฮอดบ่ได้เนาะ อันนี้ผ่าน อันนี้ถือว่าผ่านแล้ว อืม หวานจวดๆ อืม แซ่บหลาย อืม นี่ ตัวนี้มีไหม ไม่มี อือหือ สุดยอด เฮ้ย <laughs> สอนน้ำตีมาจ้ะ น้ำลายไหลพี่น้อง น้ำลายไหลไปน้ำกันนะคะ ปุดกินอ่างสิบาทผู้ใดพูดเนาะ อืม พี่น้องก็ถามตีมาอยู่ว่าอั่นสิรู้จั่งใดว่าช่องใดมันกินได้บ่ได้ แอปจะอยู่นี่อยู่นอร์เวย์มันจะมีแอปตรวจเนาะ แต่บ่ตีบ่รู้ว่าทางอื่นมันมีบ่ อืมแต่บ่ได้บ่มีแอปตรวจก็ตรวจในคอมก็ได้ค่ะ มันจะมีอยู่ ของนอร์เวย์อะ อืม อืม ครับ อาหารของคนจะพร้อมพี่น้อง อือหือ อุ้ย อือหือ หวานจ๊วยๆ เอาดิ เอาเก็บมา มาผัดกันเลยค่ะ ผัดก็จังผัดหอยลายนะ แต่คือกัน อือหือ เนี่ยตอนนี้มันมีมุกแม่นบ่บ่แม่น บางทีก็เป็นไขมันเพิ่นจ้ะมันมุก อืม อืม ใส่ไม่มุกหน่อยหนึ่ง มีมุกแต่ไม่เยอะ อืม อืม ตัวนี้สีบ่คือหมู่ อันที่มากินเนาะค่ะ หอยส้มนี่มันจะหน่วยใหญ่เนาะ หน่วยใหญ่เหมือนที่นี่มันขาแค่สีมันก็แบบ สีมันไข่ดีไหมคะ สีมันแบบว่า มันดีนะ อืม อืม อีกคำหนึ่งก็จะไปแล้วค่ะ กินอาไปน้องซ้ำนี่แหละ อืม เอามากินซอนจะเดือดต่อ ไก่เกินพอได้กินค่ะ อันนี้พอได้อิ่มด้วยค่ะ แต่ว่าจะไม่ให้คลิปยาวนะคะ คลิปกินเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ตีไปเด้อจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย